โอเค สวัสดีครับผม <laughs> แอคไปเปล่าวะ การเปิดตัว อ่ะ ก็ไหนๆแอคแล้วก็ขอแบบแอคเลยแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟอาร์เทนานะครับผม เป็นแนวซองเซต50ชน50นะครับ เหมือนพันแซดนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะอ่ะโอเค อันแรกก่อนเลยนะครับ กิจกรรมตามนั่นเองนะ กิจกรรมตามใครที่ตามผมมานะครับ นี่นะ ก็จะได้เป็นตัวละครลูฟี่ ร่างตามภาพเลยนะครับ ถาวรนะครับผมตามผมหรือตามเกอร์มาก็ได้เหมือนกันนะครับนี่นะ เข้าไปโพสต์นะจะได้มีของเล่นนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ แชร์กลุ่มนั่นเองนะครับโอ้โหแอคไปบอกว่าวันนี้ <laughs> แชร์กลุ่มนะครับ แชร์แค่ 3 กลุ่มนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับตัวละครอีกแล้วนะครับ ถาวร1ตัวนั่นเองนะครับผมนี่นะตามภาพเลยแล้วก็ได้รับยศดาวด้วยนะครับ1วันนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมตามแล้วก็แชร์นั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับผมโอ้โหตากูมองไปไหนวะน่ะ <laughs> ท่านี้ตลกจังอ่ะก็ส่วนต่อมาเป็นของฟาร์มนั่นเองนะครับผมนี่นะของฟาร์มก็จะตามรูปนี้เลยนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด4ระดับนะเอ้ยขออภัย3นะครับ มีง่ายยากแล้วก็ตำนานนะครับตำนานนี่มีตัวละครด้วยนั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้เนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นโปรโมชั่นนั่นเองนะครับผมนี่เลยโปรโมชั่นนะครับก็จะมีเป็นเติม50ได้เซต52เซตนะครับแล้วก็ตู้เซฟอยู่ที่ราคา500บาทนะครับได้1ตู้ตัวละครก็มี2ราคาเป็นตัว500กับตัวพันนะครับเติมเงิน500ได้กล่องสุ่มชื่อสีเติมพันได้ชื่อสี RGB 300ได้ชื่อไทย90ได้ยศดาวถาวรนะครับโอเคประมาณนี้นะสำหรับเซิร์ฟเวอร์อาเทนานะครับเป็นแนวซองนะย้ำกันอีกรอบใครที่สนใจนะครับก็ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับเหมือนเดิมเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับไปโอเคมาครับ <coughs> เอาซองพันแซด ไป ทุกเม็ดครับ เฮ้ยแหลกอะไรวะ
เรียกคมเลยวะ มีคมเข้าคุกไม่ได้วะมาดิบอกดิบอกดิบอกดิ บอกดิ
เฮ้ย เปิดเพลงอะไรวะ เสียงดังเกิน <laughs> นึกว่าอยู่ในงานอะไรสักอย่าง
ไอ้ควาย
ตายนะ จบไม่วัด คือไม่วัดเลยแบบนี้ ติดเอาติด ตาหนึ่ง ปีกอะไรน่ะขอแล้วกัน <laughs> อ๋อทำไปดีดิ โอเครู้เรื่องรับเรื่องให้ ไม่วัด ไม่วัด ขออนุญาตรับเรื่องเลย ไม่วัดซักที อุ้ยงานนัว งานนัวครับ
เฮ้ยแล้วหางมันอยู่ไหนวะเฮีย
โอ้ย แตกเอ้ย ไม่เอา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  <laughs> เอามาดิ <coughs> ได้อยู่ ไม่ยอมหรอกไม่ยอมให้จบหรอก
อยู่เข้า
เอ้าหาย
ด้านไหนพี่ก็
โอ้โห เอายิงเฉย อะไรเนี่ย
จะตาย
อะไรเนี่ย เกียร์หนอเกียร์หนอ เกียร์ก็ล่วงไป เฮ้ย <laughs> อดนะ เล่นสะบัดได้ มาดิ หัวสาม
ระเบิดกูระเบิด
ระเบิดระเบิดโก้ระเบิดมาดิระเบิดตามโก้ อิ่มจัดครับ เราลั่นต่อเลยมาดิ <coughs> ไม่ไล่ก็เก็บนะไม่ไล่ก็เก็บนะเดี๋ยวอิ่มจัดอะ ชิวๆครับ ยามเช้าเช้าก็เฮียละ6 โมงจะทุ่มละเช้าของเราไม่เหมือนกันนะทุกคน ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันจริงๆ เอ้ย ตัววิ่งไวจัง
ลอง
นิโก้ วาร์ปเกิน ผมไม่กูวาร์ปโหดว่ะ
ใจเย็นดิ
เฮ้ยใครเขาเล่นลมมาอ๋อ เล่นเปิดพัดลมให้ฟังโอ้ยเจอหัวจะหลุดหัวจะปวด ตายหนึ่ง
ตายง่ายมาติน
บ่นคุยเลยวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
สวยไหมล่ะแค่มาดิ
ตายเอ้า
มึงก็มาดิ
โอ้โถโดนล้าดิ ล้าเหรอ ถึงตายนะมาดิ โอ้ย ได้เวลาแก้แค้นร้านเรา เอาโซนแก้แค้นไม่ได้ดิ ไม่เป็นไรแก้มิคุ พลเอก ไปไหนครับตาย <laughs> ทุกเม็ด ไม่เก็บแล้วนะไม่เก็บแล้วนะขอมันนะครับ ขอมัน เก็บไปเยอะแล้ว มาดิมิโก้ มาดิ วิ่งวาร์ปเลยจะวิ่งไปไหนอะมาบวกกันดีกว่าอย่าไปวิ่งเลยเองวาร์ปมากเนี่ยเอาเมาแล้วนะเอา เมา เมาที่สุดอ่ะเองแม่งเมา number one เรื่องเมาแบบไว้ใจเอ้ย เห็นแวบๆแต่ว่าเห็นนะ เจ๊ะแน่ ฮ่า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 อุ้ย ทำเป็นเล่นไฮไลท์นะเนี่ย ไฮไลท์แบบลั่นๆครับผม รวบหมด <coughs> เฮ้ยเพิ่งเห็น VP 20โหดวะ ก็ว่าอยู่ทำไมวิ่งไว เอ้าใครอีกนะ มาอีกมาดิ มาแล้วก็ใส่กันดิมาดิ โหดวะ อุ้ย อุ้ย โดนสแนปยิงไอ้เหี้ย ยาก ยาก ยิงหลังเราเหรอเวรกรรมมีจริง แล้วเวรกรรมก็โดนเราไงเนี่ยมาดิ โอ้ย ล่วงหมด จะเวรโกงเวรกรรมจะอะไรก็เอาให้หมดจริงๆ เอาให้หมดทุกแบบครับ ลั่นเสร็จอิ่มต่อ
พี่เนมมันก็ตึงเกินพี่ชาย
<laughs> ขออนุญาตเอาหมดครับเอ้ยอะไร ขอเข้าก่อนแป๊บนึง
อ๋อเข้าสวนแล้วว่า
ขอเก็บแป๊บนึงขอเก็บแป๊บนึง ให้เวลาพักผ่อนกันหน่อย
เฮ้ยมึงขี้โม้ยังวะ
ให้เวลาพักผ่อนกันหน่อยครับ เดี๋ยวน้องๆจะบอกไม่เก็บของเลยครับพี่นี่ไงพี่เก็บแล้วมาดิ มาดิต่อเลยวัดหน้าโซน อยากวัดจัดให้ อยากวัดจะจัดให้ หัวพัง เฮ้ย ไม่เอาแบบนี้ เอ้ยโอ้โห3ตัวเล็งแต่เราเลยชัดเจน เป้าหมายชัดเจนนะพวกเอง วัยรุ่นไฟแรง แต่เดี๋ยวยิงให้นอนตะแคงแน่รอเลยแป๊บนึงครับหาจังหวะ มันมาแล้ว ต้องมีตี้ ไม่ไหวไม่ไหวมันเพ่งเล็งแล้วนี่ เพ่งเล็งเหรอ จุก๊อตจุก๊อตไปก่อน ยากนะ ให้กันไม่ได้อะของแบบเนี้ย ยิ่งให้รู้ว่าโดนเพ่งเล็งอะ เหมือนพี่ยิ่งมีพลังแฝงอะมาเดี๋ยว เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ ใส่จุกยิงเรา
แม่งเอ้ยได้วัดกับถนนเลยอ่ะเหี้ย
<laughs> ใส่จุกยิงเราได้
ได้วัดกับพื้นเลย
ลงไปจุก <coughs> ใส่ทำไมไซเลนเซอร์มันลบ damage นั่นน่ะ
ไอ้เฮียนี่เหลี่ยม
น้องเอ้ย เองพลาดแล้ว
มาใหม่ดิ
<coughs>
เฮ้ยใครวะ
ลงมาขู่ให้กลัวแล้วก็ตั้งหลักเหมือนเดิมเล่นหน้าโซนเราโดนเนี่ยครับ หรือว่าเล่นได้วะ <laughs> เฮ้ยเล่นไม่ได้ โอ้ยดูดิ ดูใจคอพวกมันดีทุกคนเด็กอ่ะเฮ้ยรุ่นไฟแรง เฮ้ยรุ่นไฟแรง พอนอนตะแคงนะเข้ามาดิ เข้ามาดิ ได้ยิงกันเองชอบ ของชอบขอนัวด้วย วัดไหวหมดมาดิยืนมองหน้ามองตากันเนี่ยมาดิวัดเปล่า วัดเปล่านายพล <coughs> แม่งเอ้ยไม่น่าเอามีดฟันเลยเอ้ย มีอีฟไหมเนี่ย ไม่ต้องอีฟ จูก๊อตรอดชิวครับ <coughs> เอ้ามิกุ จะเล่นหลังเหรอ จะเล่นหลังเหรอV20มาดิ พอลมีซันชัยครับ จูก๊อตเอฟดีจูก๊อตจูก๊อต เนี่ยยิงพังจริง <coughs> มาดิ เอาดีๆดิ วัดดิ อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวก็วัดดิ วัดดิ วัดเลยเดี๋ยวมาดิ มาดิผู้พันอาคาสะ ใช่ป่ะไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้ ผมไม่ได้ดูวันพีซ แต่รู้ว่ามันเป็นผู้พัน นายพลอะไรไม่รู้ชนหมดมาเลย มาดิ มา มาดิจ้าโหมืดแล้วเนี่ย ฮู้ฮู้
หาคนชื่อต้นครับ
ไม่มีใครรอดเลยอ่ะ เฮ้ยเราแม่งบ้าเกินว่ะอิ่ม หนัก ไว้แก๊งมาเห็นนะเห็นนะ <laughs> ครับ มาดิจ้า เฮ้ยเอ้า เอ้ย อายอด <laughs> เม็ดเดียวอดนะ ตามสิ เอ้าตกไปไหนอะ
หาคนชื่อต้นครับมีหรือเปล่าครับ
ต้นเมาหีอยู่ต้นดูดหีอยู่
จริง จริงจริงจริง
เอ้า โดดไปตะไกลเลยเรา ไหวเปล่า เอ้ยติดเล่นติดเล่น
หาคนชื่อลีดครับ
<laughs> เอ้า ไม่กล้ายิงเราเอ้าพลาดแล้ว พลาดแล้วน้อง
หาคนชื่อลีดครับ
เอ้ย ไปก่อนสองตัวสองตัวสองตัว จุกัด เรือยิ่งกว่างู เรือยิ่งกว่างูครับไปละ โอแดก <coughs> เข้ามาท้าแบบงูเลื้อย กูซุ่มโจมตีแบบงูเลื้อยไปแล้ว โอ้โห โอ้โหจุกชิวมาดิไล่ดิอ่ะ มาดิ2-1เหรอ มาดิ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว3-1มาดิ แตก งานนัวชอบ 1-1ต่อเลยมาดิ เจ็บนะ 2-1เหรอตายหนึ่ง เอ้ย โห มาดิหมด มาดิมาไม่หยุดก็ สุดที่ใครสุดที่ใครมาดิ สุดที่เราแน่แป๊บนึง วาวมีคู่ด้วยมีคู่ เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละ2-1 2-1คือตาย โอ้แดรก โอ้แดรกนะครับแบบนี้2-1ไม่ให้นะขออนุญาตไม่ให้นะขออนุญาต โดดลงนะมีคู่ เดี๋ยวต่อแน่นอน <coughs> มา กูมาแล้วจ้า ยิงพังสารนังขฉามิ
ไฮไลท์พี่ชาย
ไฮไลท์จริงน้องเอ้ยเอ้า โอ้ยแต่ก็โคตรไฮไลท์ละไปแล้วนะครับเจอ